วันนี้เนี่ยผมมารีวิว Alan Shearer ในโหมด Manager กันนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้คือทีเด็ดใน Manager เลยนะครับ ยิงไกลโคตรคมนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะมาดู AI การหาช่องนะครับ และก็การทำประตูของเชียร์เลอร์ตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมแรก เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ผมยังคงเล่นแผนเดิมนะครับ 4-2-2-2 นะครับ กองหน้าเป็นซอนกับเชียร์เลอร์นะครับ และของเขา OVR 107 นะครับ กองหน้าเขาเป็นฟานบัตเทนนะครับ มีโรนัลโด 110 ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมนี้เราจะไหวไหมนะครับ เจอ OVR เยอะกว่าอีกแล้วนะครับ ของผม 106 นะครับ เจอกับ 107 เมสซี่ครับ เมสซี่ได้บอลจังหวะนี้เปิดไปให้เชียร์เลอร์ ยังไม่ได้นะครับ เข้ามือคาซิยัส วันนี้ก็จะรีวิวเชียร์เลอร์เป็นหลักนะครับเพื่อนๆ มาดู AI ของเชียร์เลอร์กันนะครับ นี่นะครับ 4-2-2-2 ก็เน้นต่อบอลนะครับ นี่ครับ แท็กติกเราถือว่าดีนะครับ ซอนลูกนี้โอ้โหมารีวิวเชียร์เลอร์นะครับ แต่ว่าซอนแย่งซีนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เก่งอยู่แล้วนะครับสำหรับซอนนึงมินตัวนี้นะครับ ผมก็เคยจัดอันดับกองหน้าในโหมด Manager ไปแล้วนะครับ ซึ่งซอนเนี่ยน่าจะอยู่อันดับที่ 5 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปนั้นได้นะครับเพื่อนๆนำไปก่อนนะครับ 1-0 ฟานวัตเทนครับ มาที่ปีโล ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวเก่ง Manager หมดเลยเหมือนกันนะครับ ฟานวัตเทนหยอดมาลูกนี้แล้ว โอ้โห เป็นชางันโนครูนะครับ ก็ทีเด็ด Manager เช่นกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้ ได้ดังเงทเวแล้วก็ Manager นะครับ ผมก็เพิ่งแนะนำไปเหมือนกันนะครับ โดนตีเสมอเร็วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเกมกันต่อนะครับ เรา OVR น้อยกว่าสูสีแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ขวาลาสเกเลีย ขวาลาสเกเลียเปิดมาลูกนี้ ยังเข้ามือยาชินนะครับ ยาชินโด่งมา ซอนเชียร์เลอร์โดนซัมบอตต้านะครับณถึงตอนนี้ต้องบอกว่าบทบาทยังน้อยนะครับ สำหรับอารันเชียร์เลอร์ แล้วจังหวะนี้เราตัดได้นะครับ เนี่ยเขาค่อนข้างลงมารับบอลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แม้ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับ แต่ดูจังหวะนี้นะครับเขากำลังวิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆจากกลางสนามนะครับตอนนี้เข้ากรอบเขตโทษแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ AI ดีมากนะครับนี่ครับเพื่อนๆไปลุ้นโหม่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้โหม่งแล้วจังหวะนี้โดรี่มาที่ครับโอ้โห กรรมการใจร้ายเหลือเกินนะครับ จบครึ่งแรกไป 1-1 นะครับเดี๋ยวไปดูต่อครึ่งหลังกัน ครึ่งหลังนะครับ บอลที่ปีโลครับ ปีโลออกข้างมาที่โรนัลโด มาที่ฟานบาสเทน รู้สึกบทบาทจะไม่เยอะนะครับสำหรับโรนัลโด พอไปเล่นตำแหน่ง LW นะครับ ถ้าเป็นกองหน้าเนี่ย โดนยิงแล้วนะครับโรนัลโดในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยเก่งมากนะครับ ถ้าเป็นโหมด manager แต่ตำแหน่ง LW ผมมองว่าบทบาทมันน้อยไปนะครับ แล้วจังหวะนี้เสียบอลนะครับ ตัดมาจังหวะนี้นะครับบอลที่โยนครับ มาที่เตโอครับคืนโยนครับ แล้วจ่ายเสียนะครับโดนสวนเลยครับจังหวะนี้ ฟานบาสเทนนะครับเล่นกับโรนัลโด ฟานบาสเทน ออกข้ามมาที่ควาลาสกิเลีย แล้วปีโลลูกนี้ได้ยิงโอ้โห นิดเดียวนะครับเพื่อนๆเกือบโดนนะครับ
No, he wasn't, because he generates so
ยาชินเตะมาครับจังหวะนี้
His technique is brilliant.
แล้วเมสซี่ได้บอลนะครับ เมสซี่กระชากไปแล้วนะครับเพื่อนๆ และดูเชียร์เลอร์นะครับเชียร์เลอร์วิ่งมาลูกนี้โอ้โห โคตรสวยนะครับอลันเชียร์เลอร์ เท้าซ้ายนะครับลูกนี้ ต้องบอกว่าบทบาทในเกมนี้ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเป็นประตูแน่นอนนะครับตัวนี้ AI การหาช่องการทำประตูเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมนะครับ เรียบร้อยนะครับลูกนี้ยิงซ้ายด้วยนะครับ นำไปแล้วนะครับ 2-1 เราจะชนะ 107 ได้ไหมนะครับเดี๋ยวมารับชมกัน เหลืออีก 5 นาที แล้วปีโล ไหลมาลูกนี้ไม่ดีนะครับ เราสกัดได้นะครับวิดิตเรียบร้อยนะครับแบบนี้ ชนะได้นะครับเพื่อนๆ เชียร์เลอร์ยิงประตูชัยนะครับเกมนี้ บทบาทน้อยนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับเพื่อนๆ ช่วยให้ทีมชนะได้นะครับ
That's a really good win for them.
นี่ฮะ โอกาสยิง2นะครับเกมนี้เป็นซอน 1 มิลนะครับเชียร์เลอร์ได้ 7.8 นะครับเกมนี้ ก็ไม่แย่นะครับได้ลองจากซอน เดี๋ยวเรามาดูสักหนึ่งเกมนะครับเพื่อนๆ มาดูกันให้ชัดๆนะครับสำหรับ AI Shearer เพื่อเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจนะครับ ว่าถ้าซื้อไปเล่น Manager มันเก่งไหมนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะสรุปให้นะครับว่าเราควรซื้อไหม และควรเล่นยังไงนะครับ ถึงจะเก่ง เกมนี้เราเจอ107อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในแต้มแรง500,000เนี่ย ตอนนี้เจอแค่107กับ108นะครับ106ต้องบอกว่าน้อยมากนะครับเพื่อนๆ
Outrun your opponent,
กวาดิโอครับ
space to show your ability. I'm sure that's
ไหลมาที่ริวาโด ริวาโดผมแนะนำไปแล้วนะครับเมื่อวาน คือเล่นได้เลยนะครับในโหมด Manager กวาดิโอเปิดมาลูกนี้แล้วยาชิน โอ้โห เหมือนจะเสียจังหวะนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ายังได้อยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้เตะจากประตูนะครับ ยาชินครับมาที่ซาลิบา ซาลิบามาที่ครับ เข้ากลางมาที่ดิแคไล ซอนครับ จับตาดูเชียร์เลอร์นะครับเพื่อนๆ ค่อยๆขยับไปแล้วนะครับ นี่ครับซอนมารับบอลนะครับ ก็เน้นต่อบอลนะครับทีมเรา แล้วเสียบอลไปนะครับโยนครับลูกตะกี้ ปูโยนะครับเพื่อนๆ ปูโยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ID แต่จังหวะนี้โดนเตโอโอ้โห เสียฟาวนะครับ ชาบีเก็บได้ครับจังหวะนี้ไหลมาที่ยาเมา ยาเมาก็ผมแนะนำไปเมื่อวานนะครับถ้าเป็น manager เล่นได้นะครับ และหยอดมาลูกนี้แล้วโดนยิงโอ้โหโดดี้บล็อกไว้ได้ เกือบไปนะครับเพื่อนๆ เกมมันก็จะสูสีนิดนึงนะครับเพราะว่า OVR ใกล้เคียงกันนะครับแถมทีมผมเนี่ย OVR น้อยกว่าด้วยนะครับเพื่อนๆ จะให้บุกแหลกบุกยับเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่เกมยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ โกเบลโด่งมาครับ อาโนยังเอาให้นะครับ ลูกนี้ได้สวนนะครับบอลที่เชียร์เลอร์นะครับเพื่อนๆเชียร์เลอร์ลงต่ำพอสมควรนะครับ นี่ฮะจ่ายให้ซอนลูกนี้ได้ยิงโอ้โหติเซฟโคเบลนะครับ และเราได้เตะมุมนะครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์ฮาโนเปิดมาลูกนี้เราเป็นเชียร์เลอร์นะครับเพื่อนๆ โอ้โห การทำประตูของเขาสุดยอดจริงๆนะครับเพื่อนๆได้หลายรูปแบบมากนะครับทั้งโหม่งทั้งยิงนะครับ สุดยอดกองหน้านะครับเพื่อนๆทำนานดาวยิงสูงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สำหรับอลันเชียร์เลอร์ นำไปแล้วนะครับ 1-0 แล้วจังหวะนี้มาคิซิโอ มาที่ยาเมา มากิซิโอไหลมาลูกนี้ แล้วยาชินเซฟ ยาชิน โอ้โห ยังเคลียร์ออกมาได้นะครับ เกือบโดนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราได้สวนนะครับ สอนครับ มาที่โยนครับ นี่ครับเพื่อน เทคนิคเรามีดึงเกมช้าด้วยนะครับ นี่ฮะ แก้ press ได้ดีมากนะครับเพื่อนๆ แล้วบอลที่เชียร์เลอร์ครับ ลูกนี้ไหลไปที่ดีแคนไร แล้วยิงโอ้โห ลูกรักนะครับ 2 เม็ดครับเกมนี้เชียร์เลอร์ 1 ประตู 1 แอสซิสต์นะครับ แล้วไหลอย่างสวยครับลูกนี้ ดีแคนไรเท้าซ้ายก็ยิงได้นะครับ ตัวมันมียิงไกลนะครับเพื่อนๆ สุดยอดนะครับ เกมนี้ชนะ OVR 107 อีก 1 ครั้งนะครับ นี่นะครับ หลังเกมเกมนี้เราเหนือกว่าชัดเจนนะครับเพื่อนๆครองบอล 60 นะครับ MVP เกมนี้เป็นเชียร์เลอร์นะครับ 1 ประตู 1 แอสซิสต์นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆเชียร์เลอร์ในโหมด Manager นะครับ คะแนนเต็ม 10 นะครับ ผมให้ที่ 9 เต็ม 10 เลยนะครับเชียร์เลอร์ แต่มีข้อแม้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาเชียร์เลอร์ไปเล่นเนี่ย จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเชียร์เลอร์จะลงต่ำพอสมควรนะครับ ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวบางจังหวะเนี่ย เขาจะยืนไม่ถูกตำแหน่งนะครับ ฉะนั้นให้เล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ และก็ด้วยความเร็วของเชียร์เลอร์ด้วยนะครับ ความเร็วถือว่าไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับ ถ้าเล่นหน้าคู่ผมให้ 9 เต็ม 10 นะครับเพื่อนๆ ด้วยการจบสกอร์นะครับ ที่ต้องบอกว่า 10 เต็ม 10 เลยนะครับ ตัวนี้จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ